สวัสดีครับ ชื่อนราธรหงทองครับ ก็มาจากเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนาะ นะครับ วันนี้ก็มาในนามของตัวแทนชาวเกาะแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเกาะลันตาก็เป็นเครือข่ายหนึ่งของเกาะในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็นำสิ่งที่มันเป็น มิติเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่เกาะเรานะครับ โดยเฉพาะมิติที่มันเป็นเรื่องของความยั่งยืนต่างๆนะครับ รวมทั้งเรื่องของการพัฒนา ในมิติที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ มาจัดแสดงนะครับ <coughs> ในงานนี้มาออกบูธในงานนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่มา จัดแสดงในงานนี้ครับ เราก็มีเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะครับในมิติของชาวเกาะเนาะ ซึ่งวันนี้ครับเราก็มานำเสนอสองพื้นที่นะครับที่เป็นเหมือนกับ การท่องเที่ยวในมิติของชุมชน การท่องเที่ยวในมิติของท้องถิ่นที่อยู่บนลันตาเรานะครับ อย่างมิติแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ครับ ซึ่ง ลันตาเราเนี่ยก็มีชาติพันธุ์ชาวเลหรือว่าชาวเลอุรักละโวยนะครับเป็นชุมชนบ้านโต๊ะบาเหลียวนะฮะตัวนี้เนี่ยก็มีการนำเสนอเรื่องราวของการท่องเที่ยว <coughs> ในเชิงชาติพันธุ์ ซึ่งชาวเลเขาก็อยู่กับทะเลนะครับผูกพันอยู่กับเรื่องราวของการทำประมง การ ทำมาหากินกับทะเลต่างๆ เพราะนั้นนะครับเขาก็เลยนำเสนอเรื่องราวของ ฟรีไดนะครับในเรื่องราวตามวิถีของชาวเลนะครับ เขา นำเสนอเรื่องของ Sea Fan Garden ซึ่งเป็นแหล่งชมปะการังน้ำตื้นที่สวยมาก นะครับ <coughs> ชมกัลปะหงาน้ำตื้นที่สวยมากนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ชุมชน ของ ชาวเลหรือชุมชนตัวบาเหลียวนะครับ แล้วก็เขาก็มีทริปในเรื่องของ ไปชมแพลงก์ตอนเรืองแสง ไปว่ายน้ำกับแพลงก์ตอนเรืองแสงที่ เกาะลันตานะครับ ซึ่งมีการจัดการโดยกลุ่มชาวเลพวกนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือ อย่างในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นทริปอาบอรุณ นะครับทริปอาบอรุณเนี่ยเป็นทริป ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านทุ่งหยีเพง นะครับซึ่งเป็นทริปที่ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในปัจจุบันสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปพักที่เกาะลันตานะครับเราพานักท่องเที่ยวเนี่ยล่องเรือแจวพื้นเมืองนะครับไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ไปทานกาแฟทานอาหารเช้า ลอยลำ ตรงปากอ่าวลันตาวันนี้นะครับ ก็เป็นทริปเพื่อที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนของผู้คนนะครับเพราะนั้นใครที่ เหนื่อยๆนะครับล้าจากการทำงานอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะ ไปเที่ยวเกาะลันตา แล้วก็ไปสัมผัสทริปพวกนี้ได้นะครับ รับรองว่าท่านจะหายเหนื่อยนะครับ ส่วนในผลิตภัณฑ์นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีการนำเรื่องราวของชา ซึ่งเป็นชาพื้นเมืองที่เราเรียกว่าชาทะเล นะครับ ซึ่งชาพวกนี้ครับ มันเป็น พืช ท้องถิ่น พูดง่ายก็คือเราทำมาจากพืชท้องถิ่นที่มันเป็น พืชที่ชาวบ้านเขานิยม ใช้ยอดอ่อนของมันเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารมาแกงเลียงนะครับ แล้วก็เราก็มาต่อยอดทำเป็นเรื่องราวของชานะครับ ซึ่งต้นกำเนิดมันอยู่ที่ทะเล เราก็เลย ใช้ชื่อว่าเป็นชาทะเลนะครับ ซึ่ง เป็นสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยม ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่ชอบดื่มชา เวลาไปยังชุมชนของพวกเรานะครับ เนาะ แล้วก็ จริงๆแล้วก็มีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายครับในเรื่องของ การท่องเที่ยวที่เกาะลันตาเนาะแต่วันนี้เรานำมาเสนอ เรานำมาออกบูธก็ประมาณนี้นะครับ ก็ คิดว่าถ้าใครอยากสนใจอยากไปเที่ยวทะเลนะครับหนึ่งเกาะที่อยากจะให้นึกถึงก็คือเกาะลันตา แล้วก็ไปสัมผัสเรื่องราวของการท่องเที่ยวในแนวที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้กับพวกเรา นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ